โล่งเราเปิดบ้าน บ่รู้แล้วเศร้ากินเหล้ามาด่วนเลยเด้อ เศร้ากินเหล้ามาด่วนแล้วครับ เศร้ากินเหล้ามาเลยสามสี่มื้อเศร้า เอาใจช่วยด้วยครับขอบคุณหลายๆเอาไหมครับ สู้ไหมครับ สู้บ่ไหวเขาก็จังถอยหน้าถอยหลังก็จังว่ากันไหมจังหาหนูเฮ็ด เฮ็ดหนังน่ะเฮ็ดหนังน่ะ พูดเรื่องเงินหน่อยพี่หลวง นี่เงินไหนนักมวย อันที่ร้องเพลงน่ะหรอ ไม่ได้อยู่นี่นานแล้วนะครับนะสองสามปีเลยดิ ผมก็ไม่รู้เรื่องของเขาดอกเห็นแต่ข่าว ผมส่วนมากผมจะติดตามข่าวลุงพลนั่นแหละลุงพลนั่นแหละ ติดตามข่าวลุงพลเปิดทีวีมาแล้วเปิดเฟซมาแฟนเพจปุ๊บก็เด้งขึ้นเลย ลุงพลก็ได้อืม คนมัก เอาความเก่าความหลังส่วนมากเฒ่าแล้ว <laughs> บ่ว่าบ่อยากให้เขาเว้าบ่อยากให้เขาเว้าเขาว่านี่แหละ บ่อยากให้เขาเว้า แต่เรื่องเฮาแพ้ซื่อสัตย์อะไรบางทีมันก็ เว้าเรื่องมันฉลองเตะการขั้วยุคาพุ่นนะ อืมมันฉลองเตะการขั้วคนยุคาพุ่นนะเว้าได้เปียง โอ้ยมันฉลองว้าวตอนสมัยก่อนสมัยนู้นสมัยใดกันพ่อโอได้เปียง อืมเว้าเรื่องคนตีกันตั้งสมัยพุ่นได้เปียง ผมติดตามเจ้ามาโดนแล้วผมหักเจ้าแพงเจ้าเด้อไอ้หลองมันเจ้าสิซัวเจ้าสิแพ้ก็สร้างเจ้าผมหักเจ้าคือเก่า เอฟ ซี จาก สารคามขอบคุณหลายๆครับผม มักไอ้หลองหลายขอบคุณหลายๆวัชรพล ตกทางเขาสารอีหลีบ่แม่นครับนะครับเขาได้ได้เมียเขาได้เมียใหม่นะครับวัชรพลได้แฟนใหม่ แฟนขายขายข้าวแถวอำเภออำเภอคงบ่ อำเภออะไรวะ ใครรู้จักอำเภอไอ้วัชรพลผมไปสามครั้งได้แต่ผมจำชื่อไม่ได้นะอำเภออะไรวะ ในตัวอำเภอนะครับนะวัชรพลน่ะ วัชรพลก็ได้เมียตกถังข้าวสารนะครับนะก็สบายแล้วก็ได้เมียดีดีมันก็ดีไปนะ จักดาวนาสนะบอไอ้เจ้ย เอาคะแนนคือว่าชนะเสียงหนึ่งก็ดีนะครับก็ดีดี ก็แพ้ชนะอะไรจะบอก สมัยเจอโชคปีซ่าการคว้ามันต้องจังสี่คำเอาคำจากจังสี่นี่ไหมมันให้กำลังใจกันจังสี่ให้สู้ตัวให้เรียนเรียนเนาะให้เรียนเนาะตื่นเช้ามาตีห้าตีหกหกโมงเช้าลุกวิ่งวิ่งเสร็จซ้อมเสร็จเก้าโมงสิบโมงตื่นมากินข้าวนอนพักผ่อนบ่ายโมงบ่ายสองลงไปซ้อมตัวเออให้กำลังใจจังสี่แม่ บักข้ามึงเอ้ยเศร้าจีในเพียงเขาแล้วกูเสียเงินนะมึงบักข้ามึงเอ้ยกอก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 ซุ่มเนี่ยเป็น บ่ให้กำลังใจกันแล้วมันว่ากันมัน หนหวยทุกคนนะ อ๋อคอนบุรีป่ะครับ ครับแฟนเจ้าแฟนขายข้าว ก็ดีแล้วก็ดีแล้ว เอฟ ซี จากจันทบุรีครับผม เอฟ ซี จากกาฬสินธุ์บ้านเฮาขอพูดอะไรกาฬสินธุ์บ้านเฮาสงกรานต์ปีหน้าพ่อคอยแท้คอยไปเต้นคอยไปเต้นซาวเลยคอยเต้นคอยเต้นโซสุดเลย เฮ็ดช่อง YouTube ถ่ายกินเขาก็ยังบาเท่าก็มีแบบช่อง YouTube ผมวันฉลองแซ่บเบอร์เขาไปติดตามนำเด้อช่อง YouTube วันฉลองแซ่บเบอร์คนติดตามหมื่นกว่าแล้วคนติดตามผมหมื่นกว่าไม่ทำเชื่อสักห้าหมื่นตัวนะมันจะแจกคนหมดเลยครบห้าหมื่นคน <laughs> จะเงินอยู่ใส่กว่าเสียเสียกันไหนโอ้ยกูก็บอกเป็นจะสร้างเนาะหามเงย สู่ต่อครับผมเจ้ามันสุดยอดคนอยู่แล้วขวาพูดหลายๆ ตำคงย่ายบ่เบิดตะเทียกินบะคักกระไดอีกก็ค่ำสองค่ำกันนะคุยกันนะครับกันนะ แซ่บบ่ครับแซ่บอยู่ครับผม มันต้องใส่อัตภานมันสิคำว่าสายอัตภานเชื่อไหมว่าไม่ใช่ว่าสายอัตภานคำว่าเจเรสายอัตภานคือไม่ยอมใครนะชื่อนี้นะผมกว่าจะตั้งมาเป็นห้าหกเจ็ดปีนะแต่อยู่ศิษย์สอนองนะ สมัยนั้นเดิมพันสมัยนั้นจะต่อยจะตีกันกับวีรชัยนะครับวีรชัยววัฒนานนท์นะครับก็ถีบแต่หน้านั่นแหละข้างล่างก็กวนกันนี่แหละกวนประสาทแล้วผมก็เป็นคนใจร้อนนะครับใจร้อนสมัยนั้นนะครับ วันฉลอง ที่เท่าตะวันฉายยังครับเนี่ยเจ็บ อ๋อทำพี่ตะวันฉายเจ็บหนักที่สุดในชีวิตน่าจะใช่นะครับก็ใส่กันตั้งแต่ยกแรกเลย พระจันทร์ฉายนะพระจันทร์ฉายสับปุ๊บผมก็แตะตั้งแต่ยกแรกก็แลกกันตั้งแต่ยกหนึ่งถึงยกห้านะครับนะ มันอยู่เทียนครับพระจันทร์ฉายก็ได้ ตอนนั้นบวชแก้บนครับบวชแก้บนแล้วเป็นรายการลุมพินีแชมเปี้ยนถอนก็บ่ได้เด้ซ้อมอีกหกเจ็ดเมื่อ สิคุยว่าจะความไม่ได้ซ้อมหลายเด้ ไม่ได้ซ้อมเยอะนะวันนั้นนะครับตอนต่อยกับพระจันทร์ฉายนะครับแต่ ข้างซื้อซื้อสัตว์นะจ้าเออจ้าจ้า โจกนะนะซื่อสัตย์นะจ้านะนะนะ I love you โอ้ยหาฝาดอักมือเนี่ยไม่ข้างซื้อซื่อสัตย์อยู่เศร้าเศร้าเศร้าอยู่บอกซื่อสัตย์ กูขิวดักเศร้าบอก อ้าวสวัสดีน้องยอดมวยคนนึงครับผมติดตามครับพี่ชายขอบพูดแลน้อง เพชรลุงเรื่องครับผมรูปร่างดีนะครับหน่วยก้านดีล่าสุดก็ไปสีดทำมานะครับเห็นได้ยินข่าวว่าไปสีดทำเหมือนกันนะครับก็ดีใจกับน้องเพชรลุงเรืองด้วยนะครับ ไปสีดทำมาไฟนั้นก็ชนะนะครับเพชรลุงเรืองก็ชนะต่อไปต่อสองปอนด์ก็ยังชนะนะครับสุดยอดมาก ก็ตัวเท่ากันก็หาตัวจับยากเพราะเป็นนักมวยที่สูงรูปร่างดีนะครับนะก็ดูท่าทางก็น่าจะโสดนะก็เอาใจช่วยนะเพชรรุ่งเรืองนะ ใครอยากจีบก็จีบด้วยสาวๆติดตามอยู่ผมอยู่เกือบสองแสนคนนี่นะคนดูพันกว่าคนเนี่ยเพชรรุ่งเรืองออติกแดงครับ ก็ โสดนะกูดูจากหน้าตาแล้วก็น่าจะโสดนะ ดูจากหน้าตาไอ้เพชรรุ่งเรืองนะ <laughs> เออ มีแพ้มิชนะครับผมเจมกันกีฬาครับผมขอบคุณหลายๆครับผม ก็มีแพ้มีชนะแหละครับเด้อชนะก็ดีหมดละนักมวยนะครับนะ เมื่อวานผมให้มวยถูกนะ เมื่อวาน บ่ได้เสียมึงยังไม่กี่ตัวมึงยังไม่กี่ตัวแล้ว กี่ตัวเลยเนี่ยมึงกูซื้อบ้านหมดแล้วกูซื้อบ้านหมดแล้ว เมื่อวานผมให้มวยนะ ผมกาสเต็ปผมตายตัวเดียวนะเมื่อวานช่องเจ็ดกาไว้สองพันนะครับสามตัว ผมตายตัวเดียวถ้ามวยเสมอนี่เขาเขากินเลยนะครับ <coughs> คู่เอกอะ ผมให้บุญชนะผมบอกแล้วมวยแข้งและช่วงโควิดด้วย ได้มาอีกสองปอนด์ถ้า บุญชนะไม่กลัวหรือว่าออกแข้งผมเห็นไหมกินเห็นปะ แต่เสมอ เล่นในสเต็ปในเว็บเขากิน อยู่ใส่เขากินมันละว่าเพื่อนแน่ว่าเพื่อนผู้ใด ว่าเพื่อนผู้ใด เอฟ ซี จากสุราษฎร์ขอบคุณมากๆครับผม พี่อายุขนาดนี้ยังยืนระยะมวย ได้ขนาดนี้สุดๆแล้วครับขอบคุณหลายๆขอบคุณน้องหลาเด้อ แมนครับผมหายากครับผมคนจะอายุสามสิบกว่า ผมไม่อยากชมตัวเองนะครับสวัสดีลุงต้อยน้ำครับผมไม่อยากชมตัวเองนะผมอายุสามสามสามสี่ผมยังสามารถยืนได้ขนาดนี้นะครับนะ โมโมโมก็เว้ากันนี่นะอย่าว่าโมอย่าว่าขี้คุยหรอกเขาเว้ากันมึงที่นั่ง หุบปากหุบเป้าอยู่สิเบอร์นี้ก็ได้ ผมเชื่อว่าผมอายุสามสิบกว่าขนาดนี้ผมยังยืนระยะได้ขนาดนี้นะครับนะก็ถือว่าโอเคละ ตอนเศร้าตีเมื่อจักเพนังละห้อง ก็ต้องเฮ็ดนะมันก็ต้องเฮ็ดนะครับถ้าถึงวันไหนที่เราไม่สู้ไม่ไหว แต่ว่าตราบใดที่มีแรงมีอะไรอยู่เราก็ต้องสู้ตัว อืมกินหมดเลยอืม จ้าบ้าหมูอย่าง อืม กูโม่อย่างอืม บักอย่าง อืม อ่ะพี่ยังเนี่ยอ่ะพี่คิดบ่อืมกูโม่อย่างมึงสิกูโม่อย่าง กูบอกกับว่ากูโม่ มึงสิกูนั่งกินเขาต่ำมึงไปสิมาเบิ่งโอ้ยบักผากมึงโม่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 อย่าอย่าหยอกกันซุ่มซีมหาเด้อเขาบอกเขาก็บอกเรื่องทั่วไปเด้อ อืม ผมไม่ได้คุยนะครับนะผมไม่ได้คุยนะผมยืนระยะได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผมได้เป็นแชมป์ตั้งหกเจ็ดแปดเส้นนะครับนะ <coughs> จีโมไรลอง นะผมก็ถือว่าโอเคผมได้เป็นแชมป์ร้อยร้อยแปดลุมพินีร้อยแปดช่องเจ็ดร้อยสิบสอง ร้อยสิบสองช่องเจ็ดนะครับ ร้อยสิบห้าลุมพินีร้อยสิบห้าช่องเจ็ด ร้อยสิบแปดช่องเจ็ดนะครับแล้วก็สลับชิงไปชิงมาช่องเจ็ดสีถือว่าเยอะมากนะครับ กับลุมพินีสำหรับชีวิตนะครับ คุณสามารถเป็นแชมป์ได้ เจ็ดแปด เส้นนะครับก็ไม่ธรรมดา แล้วอายุก็ขนาดนี้แล้วมันก็ถือว่าโอเค ผมบอกแล้วมวยสมัยนั้นจะมาชิงแชมป์กันเหมือนสมัยนี้ไม่ได้นะมวยสมัยนั้นคุณต้องติดหนึ่งในสิบนะครับจะมีหนังสือมวยสยามให้ดูทุกวันนะครับว่าคุณอยู่ระดับไหนระดับไหน ถ้าคุณฟอร์มไม่ดี คุณก็ไม่ไม่ได้ติดระดับคุณต้องฟอร์มดีชนะหลายๆครั้งคุณถึงมีติดหนึ่งในสิบคุณสามารถชิงแชมป์ได้ อันนี้จักผู้ใดเป็นไพ่แซมจักไพ่เป็นไพ่ข่อยบ่หูอยู่จักไพ่เป็นไพ่จักไพ่แพ้สามเทียสี่เทียก็เอาไปชิงกันได้แซมได้หยังก็บ่รู้เรื่องเนี่ย จริงครับผมพูดถึงเปรียบเทียบสมัยโน้นกับสมัยทุกวันนี้นะครับมวยที่จะได้ชิงแชมป์สมัยโน้นมันยากมากนะครับยากจริงๆนะครับด้วนเป๊ไปใส่ครับโอ้ยเนาะดูคนละค่ายครับผม เอฟ ซี คุณครูเด้อขอบคุณครับ นะครับแล้วก็มวยสมัยแต่ก่อนนะครับจะคุณชนะติดหนึ่งในสิบนั่นแหละคุณค่อยมาติดหนึ่งในสิบ ชนะสามสี่ครั้งฟอร์มดีๆคุณถึงจะได้ชิงแชมป์ นะครับสมมติจักไพ่แพ้สามเทียสี่เทียก็เอาไม่ชิงแชมป์ก็มีครับก็ไม่ว่ากันเปรียบเทียบให้ฟังสมัยโน้นกับสมัยนี้นะครับ มันบ่คือกัน คำว่าอาถรรพ์สมัยก่อนนะเป็นแชมป์ลุมพินีสมัยก่อนโอ้ครั้งนี่ร้อยแปดร้อย เข็มขัดผมก็หลายอยู่เด้ ทำไผอยากได้ไปเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็มีเอามาเอาเด้อซื้อทักแชทมาเด้อเข็มขัดก็มี <coughs> ก็มีวินัยนะครับคำว่ามีวินัยสำหรับผมก็อยู่ได้ถึงขนาดนี้นะครับอายุขนาดนี้ก็ก็น่าจะมีวินัยส่วนมากก็จะเมาแต่เรื่องนี้ได้หน่อย เรื่องเมาเรื่องอะไรมันก็เรื่องปกติถ้าไม่มีรายการก็เมานิดหน่อยแต่ตอนนี้ก็ไม่กินนะกินนิดหน่อยหน่อยนิดไปนะ สวัสดีสอนชัยสอนยิ่งเจริญการช่าง สอนชัยสอนท่องสมัยนั้นก็ช่องเจ็ดสี อืม อืม เหมือนมันคือบอกเตียนว่า เพื่อเพื่อเธออืม ซื้อเฟียสมันก็กวนตีนละเพื่อเธอมา เลิกต่อยซะมึงมันวะ โอ้ยบักผากเอ้ย เลิกพ่อเลิกแม่มึงบ่ อืม บักฮามึงเลิกแม่งได้ค่าตัวกูยังเป็นแสนบ่นะฮะ อืมเมื่อสิกูเลิกไปซ้ายนะครับชกไฟเมื่อกี้ลูกพี่ก็ไม่หักสักบาทนะครับ ก็ ก็อยู่ได้นะครับนะก็สำหรับพวกนี้พวกที่คนตีนก็บล็อกไปหน่อยนะครับนะ ไอ้พวกนี้ตัวตัวจริงตัวอะไรมันก็ไม่มีนะครับนะ ผมไม่อยากเจอหน้ามันชิบหายเลยนะครับ ผมก็อยากกำปั้นซัด ขุมตามันสักสิบหมัดยี่สิบหมัดสำหรับไอ้พวกนี้ ดึงก็ปั่นเน่นๆเนาะครับใส่ก็จุ่มปากมันซุ่มนี่เนาะครับเนาะสวัสดี <coughs> สวัสดีสอนท่องสอนชัยก็ต่อยช่องเจ็ดสีสมัยนั้นก็ไม่ธรรมดา นะครับ <coughs> พอเลิกมวยไปแล้วนะครับไม่ว่าใครนะครับมันก็จะจางไป จางไปเหมือนป๋าจาง ไม่ว่าคุณจะเก่งแค่ไหนยังไงยังไงสมัยนั้นกับสมัยพอพอพอคุณเลิกชกมันก็จะเริ่มจางไปจางไปจางไปคนก็จะเริ่มลืมลืมลืมไปนะครับ เหมือนพี่กิ่งซางสมัยก่อนแต่มันไม่มี Facebook เหมือนสมัยนี้นะครับ มันไม่มีมวยไม่มีคำว่า Facebook สมัยเหมือนสมัยนี้ทุกวันนี้นะสมัยก่อนพี่พี่กิ่งซางคนก็รู้จักแกเยอะถ้าช่องเจ็ดสีผมมานั่งนั่งดูทีวีนะครับ จนช่วงแกอายุยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าล่ะผมอายุประมาณ ยี่สิบสองปีย่างยี่สิบสามผมชกกับเขานะครับผมก็ชนะเขานั่นแหละครับ มันก็ถือว่า มีรุ่นใหม่แล้วก็รุ่นเก่าไปอย่างโน้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับแต่คือว่า พอเลิกชกมวยไม่ว่าคุณจะเก่งแค่ไหนมันก็จะมีคนก็จะเริ่มลืมลืมจางไปจางไปนี่แหละ เพราะว่าผู้ใดแต่ว่าสำหรับผมผมก็สิอยู่กวนๆตีนคนไปจังซี่แหล้ว อุ้ย ผิด ผิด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 แต่แต่แต่ แก้ไขในระหว่าง โอ้ยกลัว แคปไปก่อนลืม จะไม่พูดถึงเขา ขอบคุณครับผมผู้ใดนี่ครับผมคุณอนุ นุ่อย่างน้อยนี่สู้ๆครับผมมันฉลองขอบคุณหลายๆหาสิบดาวลำลำรวย ก็ปนั้นนะครับก็สู้ไปนะครับผมนะเป็นอย่างใดเนาะ สุขที่นึงก็ขอทัศนะก็ได้เป็นแสนเป็นล้านของเขาก็ได้มันได้คือเขานะ ได้แพ้ก็แพ้นะ เอ้า ขอบคุณนะครับไปติดตามช่อง YouTube ผมมาเด้อวันฉลองสับเบิก ได้ แล้วบ่รถท่านใดอยู่ครับผมประยุทธ์ ชื่อเฟซประยุทธ์นะครับ นาฬิกลางเดือนมันเราไม่ได้เฝ้าดอก เมียผลละเงินเมียผลละว่ามันเงินจะขวางดอก <laughs> อืม เอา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 อยากไปสนใจคำเบาของคนแม่นครับผมขอพูดลายเข็มขัดเจ็ดแปดเซนมันมันบ่แม่นความบาขี่คุยเดิมนะ คนถ้าเป็นแชมป์เจ็ดแปดเส้นนะครับเวทีใหญ่ตั้ง สามสี่ เส้นนี่คุณไม่ธรรมดานะครับนะไม่ธรรมดาช่องเจ็ดสีอีกนะผมจะไม่พูดหรอกว่าและผมเคยได้ดูเดือดประจำปีนะครับของลุมพินีนะครับสามปีซ้อนเลยนะครับดูเดือดนะครับประจำปี ปีห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดนะครับ สามปีรวดเลยผมได้นะครับ ตรงมั้ง แล้ว เพชร มึงหลุมเนี่ยเนาะ นั่งเมืองจนน้ำลายแตก <laughs> เอาเอาเอาไปกินนะครับเด้อผมขอบคุณหลายๆครับผมเด้อขอบคุณหลายๆกับคนที่มาติดตามมาดูนะครับคนเกือบ สองพัน คนเอาฝากติดตามช่อง YouTube วันฉลองด้วยกดติดตามเข้าไปเลยปึ๊บเข้าไปวันฉลองแซ่บเวอร์ นะปลาร้าสับแซ่บเวอร์ก็ขายอยู่นะครับนะไม่ใช่ขายคนก็สั่งทุกวันอยู่ หมูแดดเดียวเนื้อเดือปลาแห้งด้วยนะครับ ปลาร้าสับแซ่บเวอร์วันฉลองก็สั่งในแฟนเพจได้นะแฟนเพจปลาร้าสับแซ่บเวอร์ผมอย่าไปสนใจคำบอกคนแมนครับ ไม่ได้สนใจผมบอกซื้อ ก็มองนั้นมองนี้ซื้อแล้วครับเด้อเกินหอนมูเจ้าแหละ เอาเอาสำเนียนะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆทุกคอมเมนต์วาจาไหนที่ไม่ดีก็ขอโทษนะครับผมไอสิ่งไหนที่ไม่ดีก็วันนี้ก็กินข้าวส้มตำแล้วคุยเรื่องทั่วไปนะครับขอบคุณหลายๆนะครับผมที่ฮักกันแพงกันเด้อสวัสดีครับผม